หนูเบล ลุงรบกวนหน่อยได้ไหม
มีอะไรเบล
อ๋อ พอดีว่าลุงเขาคงอยากจะให้ดิฉันช่วยโอนเงินให้ลูกสาวแกค่ะ พอดีว่าแกอ่านหนังสือไม่ค่อยออกค่ะ
ไปช่วยสิ เดี๋ยวมาหาที่ห้องด้วยนะ
ได้ค่ะ
ถ้าหนูโอนเงินแล้วรบกวนหนู ช่วยส่งข้อความให้ลูกสาวลุงหน่อยนะว่าโอนเงินให้แกแล้ว
ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ลุงดูสลิปนะคะ
ขอบใจหนูมากนะ
ว่าแต่ ทำไม คุณลุงส่งแต่ข้อความไม่โทรหาลูกบ้างล่ะคะ
อ๋อ ลุงกลัวว่าเขาจะติดเรียนอยู่นะหนู
อ๋อ ค่ะ
มีอะไรเหรอ
อ๋อ พอดีว่า ลูกของคุณลุงเขาส่งข้อความมาบอกว่าอาทิตย์หน้าต้องไปเข้าค่ายต่างจังหวัดใช้เงิน6,000 บาทอะค่ะ
งั้นเบลรีบไปบอกลุงแกสิ
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวก่อน เอางี้ เบลบอกลุงแกว่าลูกสาวแกขอ2,000ก็พอ
ทำไมล่ะคะ
เงิน6,000 บาทสำหรับลุงแกมันเยอะมากกว่าลุงแกจะหามาแต่ละบาทมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เงิน4,000ที่เหลือเดี๋ยว ผมให้เอง
ได้ค่ะคุณโชค ลุงคะ หนูมีเรื่องจะบอกค่ะ
มีอะไรเหรอหนู
เมื่อกี้ลูกสาวลุงเขาส่งข้อความมาหาหนูอะค่ะ บอกว่าอาทิตย์หน้าต้องไปเข้าค่ายที่ต่างจังหวัด ใช้เงินก็2,000 บาทค่ะ
อย่างนั้นรบกวนหนูหน่อยได้ไหมช่วยส่งข้อความไปหาลูกสาวลุงบอกว่าอีก2-3 วันลุงหาตังค์ได้ ลุงจะรีบโอนไปให้
อ๋อ งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ เงินส่วนนี้หนูจะช่วยโอนให้ลูกสาวของลุงก่อนนะคะ อีก2-3 วันถ้าคุณลุงหาเงินมาได้แล้วอ่ะก็ค่อยเอามาคืนหนูนะคะ
ขอบคุณหนูมากๆเลยนะ ลูกสาวลุงไม่เคยได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยครั้งนี้ทางโรงเรียนพาไปเข้าค่ายที่ต่างจังหวัดแกคงดีใจมาก ได้ออกไปเห็นโลกภายนอกเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ
เอ้าหนูเบล
อ้าวคุณลุงมีอะไรหรือเปล่าคะยิ้มแย้มแจ่มใสมาเชียว
2-3 วันก่อนหนูให้ลุงยืมตังโอนให้ลูกสาวลุง2,000 บาท ลุงหาได้ครบแล้วนะ อ่ะนี่ หนูนับดูก่อนนะ แล้วรบกวนหนูช่วยส่งข้อความบอกลูกสาวลุงหน่อย ว่าเงินที่ส่งไปให้อ่ะใช้ได้เลยนะ ถ้าไม่พอให้บอกมา
ได้เลยค่ะคุณลุง
ทำไมไม่นับล่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูอะไว้ใจคุณลุง
ไม่ได้ไม่ได้เงินทองไม่เข้าใครออกใคร ต้องนับให้ชัวร์
ค่ะ เออ ขาดไป50 บาทค่ะลุง
เอ๊ะ เป็นไปได้ไง ลุงนับแล้วเมื่อเช้า อ๋อความจำลุงนี่จริงๆเลย
ไม่เป็นไรครับลุง เดี๋ยวเงินที่เหลือเดี๋ยวผมจ่ายให้เอง
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ